เดี๋ยวมีบ่ายสามต่อฮะเจอกับ อาร์ อาร์ เย็นได้ลงเคอเรียไว้ก่อนฮะ
Dire's courier Are you paying attention?
แดกเกอร์ลงไป ที่ไอไอซ์ครับ
Radiant's courier is dead. Just
ด้านนี้อ้อมมาดีเจ วิเชอร์ลงไปฮะ ดัสมีถอยครับ บับบับมาฮะ ทางด้านตัวของ Jabz ผม ปิด โยกออกแล้วยิงใส่บูมี่เฟิร์สบัตแจ๊บครับไต่ขอบแล้วก็ solo kill ไปได้ครับ เอาเรื่องเอาราวฮะ สกอร์เป็นศูนย์หนึ่ง ตามไหลบีคอย้ำต่อด้านข้างนี้ครับผมตีซาเวทเรียบร้อยฮะ
Dire just for
สกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ ฝั่งด้านโอของดีเจก็ Invisibility ครับ ไหลตามมันมา ตันยันลงต่อไปครับทางด้านของนานะปั๊มยิงกันแล้วย้ำต่อฟิชเชอร์ไปฮะ ใส่หนักก็แม็กตายครับทางด้านบูมี่ถอยได้หรือเปล่า ตีคอกันไว้
ให้ทิปแจ๊บ
สกอร์เป็นหนึ่งต่อสองครับ ด้านล่างนี้ก็เหลาด้านไอไอซ์ไปฮะนัสมิถอยครับดูโดต้าทำงานหน้าคอมนานๆนะฮะหรือเล่นเกมนานๆมีแว่นออฟตัสครับ ผม
Is Dire going to let that middle tower fall?
คอย ช่วยเหลือคุณนะฮะ แว่น กรองแสงครับผมสไตล์เกมเมอร์โอ้ บอลและนิ่งมาผมดูเอลใส่เข้าไปนัสมิตายครับ อีเลคทริกวอลเทคดึงไว้ใส่ด้านแม็ก แม็กต้องถอยก่อนหรือเปล่าเลยสามไอเดินใส่แบบเดือดๆเลยฮะ
Tower is under attack.
ยิงจ่อเข้าไปครับทาวเวอร์ครับผม เปิดฮอนมาจังหวะนี้ครับด้านบนนี้ว่าไงเลย ทางด้านบูมมี่ตายแจ๊บตายผมนานะถอยได้เปล่าบอลและนิ่งได้หนึ่งสเต็ป กดลูนอิลูชันได้ครับ ไหลถอยไปก่อนบอลและนิ่งอีกรอบครับผม แต่ด้านสามไอไม่จำเป็นต้องบัฟนะได้มาเป็นเพาเทรดครับ นี่โปรดราก้อนบอลชัดๆดูเอลใส่เข้าไปครับผมโอ้เขาอยู่กันสี่คนสามไอจะโหดแค่ไหนถามใจเธอดูแต่เพื่อนไม่อยู่ครับเพื่อนไม่รัก
Dire's top tower has some radiant shape problems.
ยืนจากนั้นเอาโพลครับไพมารอหยุดไว้ที่ด้านโดของเออร์เชเกอร์ เออร์เชเกอร์ถอยออกมาได้หรือเปล่า ทางด้านโดของฝั่งดีเจตายผม ไปฟิชเชอร์เจอไพมารอสวนครับ ทางด้านโดของฝั่งแจ๊บ
Radiant shape
วับกลับไปได้ไหมเกือบตาย บอลเลนิ่งมาแบบสุดขอบชนเข้าเต็มข้อ ยิงใส่เข้าไปแล้วดูเอลเรียบร้อยเออ ซี เอ็ม แอล ตายครับ วินวอล์กมาผมเหลาเน้นๆฟิชเชอร์เซตไว้ เหลาเน้นๆเนียนๆไป โยกหลบมาก่อนยิงอีกรอบผมเรียบร้อยครับ เทสเวตเก็บทางด้านของบูมี่มาได้ฮะ damage ถาวรเท่าไหร่ครับสิบนะฮะ Death Pact damage ไอบลาสผม ปรับเข้าให้ เปิดมาย้ำต่อดึงใส่นั่นทีสเวตทีสเวตตายครับผมเอ็กโคสแลมหยุดไว้แต่ว่าไม่เป็นไรหรือเปล่าแม็กดิซิมิเตหลบครับผมทางด้านแม็กถอยไปแล้วเควียงขวาตัดเข้ามาเบนซอยเบนซอยคูดาวไพมารออยู่ฮะ ไพมารอเปิดไว้ เรียบร้อยผมเออร์เชเกอร์ตายครับ คิลลิ่งสปีของนั่นเบนซอย วินเทอร์เคิร์ล็อกไว้ครับใส่นั่นวอยสปิริต ยิงยิงกดย้ำๆครับผมแล้วตอนนี้แจ๊บโดนสตันตัดเข้าไว้ไม่รอดผมแล้วดูเอลใส่เป็นซอยใส่ซาเวตก็ซอยซอยยาวไปเรียบร้อยฮะบอลแล้วนิ่งกิ้งขวาเข้ามาใส่เอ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 ซีเอ็มเอลไม่รอดครับ สกอร์เป็นเจ็ดต่อแปดครับเงินยังสูสีกันอยู่นะ แอสเซลสปริตมาสต็อปเหยียบอัดลงไว้ที่ด้านโนของฝั่งไวเวอร์ปีเตอร์ไวเวอร์ยังไงต่อโดนไอ้บลาสไปเรียบร้อยผมไพมารอแล้ววิ่งครับเป็นซอยโดนดูเอลยันต่อเออสปินเตอร์จับรวบตึงกันไว้แต่ก็ตายอยู่ดีครับ ผ่านด้านเป็นซอยแลกกับแจ๊บ เป็นซอยโดนซอยอีกแล้วอีเทอร์หนึ่งวันที่สตอมสตอมกลิ้งได้หรือเปล่าโดนโคเฟสไปครับตีเซนเตอร์สตอม ยังไงดีบัฟให้ด้านโดนของซาวซิครับยิงใส่ ซี เอ็ม แอล ฟิชเชอร์ย้ำต่อ ซี เอ็ม แอล ตายผม damage ไม่พอครับถึงด้านทีมแอนดรอย แอสเซลสปิริตแล้วก็จังหวะนี้ครับผมทางวางตัวของเอลเดอร์ไททันวาร์ปกลับไปได้ครับ สเปซนานแค่ไหนครับผม ทางด้านสเปกเตอร์ฟาร์มครับเร่งฟาร์มกันอยู่ ได้ damage มา สี่สิบ ครับ แอ ล ซี
Radiant's middle tower is under
damage เอาเรื่องนะเนี่ย สไปบิงหรือเปล่าทีสเวตมาซอย บอลไลนิ่งครับผมแล้วก็ดึงยิทิกวอลเทคไว้ครับเฟเชอร์โทเทมเรียบร้อย ไอบลายิงสวนมาครับโดดไปที่นานะนานะบอลไลนิ่งไปก่อน ไอบลาผ่านนั้นแจ๊บไปเรียบร้อยโอ้แจ๊บแตกพ่ายครับ เข้ามาโทเทมแล้วก็เฟเชอร์ผมขอ duel ซะหน่อยเอาเอ็กโคจังหวะที่วอยสวิตโดดเข้ามาครับเอาหน้ามาแน่พอดี เรียบร้อยบอกไพ่บอลหยุดไว้ดอกสุดท้ายผมไม่ได้ damage ครับสามไอสามไอตายแทนเบาเรียบร้อยครับ double kill ก็ได้เป็นซอย ออกมาผมนะซิเมียเสียงดีเลยครับผมกด refresh สิครับพ่อหนุ่ม แอะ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  duel มาครับผมใส่หนักครับทางด้านนี้ไอบลัสยัดลงไปฟิชเชอร์ขั้นไปก่อนติดโคเฟสครับ น่าจะเหงาครับตอนนี้สามไอเจอเป็นซอยซอยหน้ามาฮะ เปิดโปยมาต่อยิงยัดลงไปเรียบร้อยครับผมเป็นซอยโดนซอยอีกแล้ว ดีเจผม
Radiant's middle tower is under
ซอยกันที่ซาเวตก็ เป็นออคิดนะฮะ นี่ก็เป็นสายโซลเคส แล้วขึ้นเป็น ด้านดอกของเฮอริเคนไพครับผม
Dire's top tower is under attack.
เพิ่ม ระยะยิงแล้วก็
Do Radiant want their middle tower to fall?
มีฟอส สไลด์ฮะ แจ๊บได้ blink แล้วครับ ไวเวน blink เข้าไปข้อ blink หลบ
Dire's top tower has some radiant-shaped problems.
นะฮะ reposition ต่างๆแต่ตอนนี้จะ blink ลำบากหรือเปล่าสเปกเตอร์มี Radiant แล้ว เป็นซอยผมไพ่มารอไว้แล้วปล่อยนั้นมาย้ำต่อ จัดหนักครับผมที่สเวตตายครับ นี่ก็มียังได้ของเซนที่วอร์ครับ อันตีใส่แล้วครับทางด้านสเปกเตอร์ แจมนี่เกือบเป็นลมครับโดนไปครึ่งหลอดนะ บอลไลนิ่งครับผม ดึงมาจังหวะนี้ครับโดนไซเลนไปตายครับผมนะนะเจอไอ้บลาสย้ำต่อครับ เรียบร้อยฮะ เจอรีสแนนของเรื่องแม็กครับผมที่ไซเลนนั่นเองครับแพ้ทางจะจัดครับทางด้านโดของสตอมและสามไอก็ตายครับ แอดดอยบนหนักเลยครับตอนนี้เอาเกมเร็วเขาใส่หรือเปล่า สเปกตรัลเดเกอร์ไปครับผม น่าจะถอยมาครับทีมแอดด อย
Do Radiant want their middle tower to fall?
ก็ถือว่ายิ่ง late ยิ่งโหดหรือเปล่านะ เราต้องฟาร์ม damage มาหนักด้วยฮะ ได้ยี่สิบห้า damage ครับเดดแพ็ก
Roshan has fallen.
โลชาร์ผมเป็นของนัสเม ครับ
Radiant are scanning for enemies.
อู้ยามจัดเลย ulti ฮอนมีพร้อมเรียบร้อยฮะ แอสเซลไปบอลแล้วนิ่งปาดเข้ามาครับผม ทางด้านนี้ก็ได้สวนไปเจอไซเลนครับผม เปิดมาเอิร์ธสมิเตอร์จับรวบไปสองทางด้านตัวของนัสมิตีทีสเวตยุบเป็นข้อครับทีสเวตตายครับผมเซิร์นด้านแม็กก็ตายฮะ ยิงยัดต่อที่นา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 บอลเลยนิ่งกิ้งออกไปก่อนครับมานาหมดวินเคอร์จับล็อกไว้ทำได้สวยครับแจ๊บเป็นซอยตายครับผม สินบาสเดินไปที่นัสมิทางด้านแจ๊บคูดาวบลิงอยู่ฮะอีกห้าวิ เบรเกอร์ปาผ่านเข้าไปผมหนึ่งจะจัดโดนชิลลิ่งช็อตย้ำต่อเรียบร้อยผมแจ๊บตายครับ killing spree ของด้าน ซี เอ็ม แอล แอสเซลเซฟไปครับผมอีเทอร์ดึงย้ำต่อไอปลาใส่เข้าไปทางด้านตัวของฝั่งนานาตายครับวินเทอร์เคิร์จับล็อกไว้สวนไปฮะที่ด้านของ ซี เอ็ม แอล เอ็กโคสแลมหยุดไปที่เอลเดอร์ไททันเอลเดอร์ไททันเจอเบอร์นิ่งอาร์มี่ตายครับ
Bottom tower is under attack. Radiant's middle
เอ็กโค สแลมยังไม่มีครับสปินเนอร์บลัสยังไม่ก่อนไซเลนมาสองครับผมได้หาเดินของแจ๊บมาแบบนิ่มๆเลยฮะ เข้าถึงตัวได้ง่ายหมดแล้วคลิงอยู่ตรงนี้ครับ คลิงหลับไว้อยู่ครับผมแต่ก็ยังไม่เข้าลึกครับทางด้านของฝั่งทีมแอนดรอย
Radiant's middle
กลัวโดนสวนนะฮะ ตี tower tier สองไปเรื่อยๆฮะ เคว้งขวานไปกลับอีกที
Bottom tower is under attack.
แอสเซลเซฟครับผม ตามบีพันมาครับทางด้านของฝั่งสตอมสิครับ โดนไซโคนไอบลาสยังไงต่ออัดเข้าเต็มแม็ก บดเข้านานาครับเต็มข้อไปเลยทีเดียว จับตายนานาง่ายๆครับ ที่เก่งมาเจอต่อพอดี เปิดมาผม ไซโคนขึ้นตัดไว้ เคว้งขวาตัดไปกาบอลที่ด้านของฝั่งดีเจจะรอดเปล่าดีเจ โดนลิสแนน และยังไงต่อกดสไปเดอร์เลครับนี่ครับเป็นซอยไผ่มารออัดหน้าแล้วครับไม่ต้องรอช้าส่วนแจ๊บครับผมฟินเตอร์เคิร์จับล็อกไว้แจ๊บไต่ดีครับผมเจอหน้าซีแมลครับโคฟีดไว้อยู่ เดินอ้อมมาก็ทีซาเวตตอนนี้แก๊งของทางด้าน Fnatic ระสับระสายโดน pick off ทีละตัว
Is Dire going to let that middle tower go?
regroup กันกลับมาไม่ได้ครับด้านโนของฝั่งบูมมี่ครับ ดึงไว้ใส่สามไอ้คนเดิมเจอไอ้บลาดครับ เจอไอ้บลาดนี่ว่าหนักแล้วนะเรียบร้อยไปครับผม mega kill ตอนนี้บอลเลนิ่งดึงไว้เอ็กโคสแลมจัดหนักเข้าย้ำต่อ ทางด้านโดของฝั่งวอยสปีดครับผมไม่โอ้โหรอดเฉยนะผม บอลเลนิ่งไล่วอยสปีดก็ดิซิมิเลตต่ออีกทีแล้วไพมอรอใส่ไว้นานาตายครับ วินเทอร์เคิร์จับล็อกไว้แจ๊บ แจ๊บพยายามจะถอยผมทางด้านโดของสเปกเตอร์ปามีดไล่ย้ำต่อล็อกไว้ที่นั่นแจ๊บแจ๊บ วาร์ปกลับไปได้ฮะเกือบโดนแม็กล็อก สกอร์เป็น ยี่สิบแปดต่อสิบเจ็ด ครับ เงินของสเปกเตอร์ทะยานไป หมื่นแปดพัน คลิงครับผมดูริฟายครับ ดูริฟายจัดเต็มดูเอลไปผมจะล้มสเปกเตอร์ได้ผมเซอร์เดนนัสมิใจต่อดีเจตายผมทันเดอร์สามไม้ถอยครับ เออสปินเตอร์จับรวบมาทีสเวตโดนไคเหมือนเดิมครับผมเรียบร้อยไปดึงยัดมาต่อที่บูมี่บูมี่ตายบอลเลนิ่งคลิกยัดอีกทีครับนานะฝั่งด้านซีเมลวาร์ปกลับไปครับเซอร์เดนแม็กจะถอยหรือเปล่าหน้าไปแนบหน้าตัวของอีเทอร์เลมแนน ปั๊มแหวนเขียวแล้วถอยแล้วบิงไปครับแม็ก แอสเซลเซปาครับทางฝั่งแม็กโอ้สามไอไล่เลยฮะบิงได้ครับผม บิงได้ อ้าวไซเลนมาดูเอลไม่ได้เจอดิซิมิเลต เขามีดับเบิลดาเมจครับดูเอลไปก็ไร้ผลแล้วตายเอาสามไอคนหิว ไหลขึ้นมาไอ้บลายิงไว้ก่อน บอลไลนิ่งคลิกบาดไปครับผมเจอนั่นเป็นซอยครับไฟมารอยัดลงต่อดึงใส่ลงไว้พีเคบีเปิดมาฟิชเชอร์ขั้นมาต่ออีกทีครับผมวอยสปีดครับไซโคนขึ้นลมหนึ่งสเต็ปพีเตอร์เคิร์จับล็อกไว้ครับ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไปโดนตัวปลอมเฉยเลยครับผมแล้วตอนนี้ดูเอลใส่ยัดกันต่อไปแม็กตายผมสามารถพยายามจะถอยได้หรือเปล่าว้าไปแล้วครับฟิชเชอร์ขั้นไว้ดีเจก็รอบิงอยู่เหมือนกัน ทุบไปแล้วฟิชเชอร์ยับต่อโทเทมตีใส่ซีเมลครับ ยืนเฝ้ารูอยู่บลิงบลิงถอยไปครับทางด้านดีเจ เรเกอร์ปาบัตเข้าไปสตันใหญ่เปิดมา วินเตอร์เคิร์ดไม่ได้หมดนั่นแจ๊บ เออสปินเตอร์ไว้ใส่หน้าดีเจดีเจโดนเหลาตายครับ แล้วทางด้านนี้ครับนูริฟายยิงใส่ก็ต่อที่ด้านบูมี่บูมี่ถอยออกไปได้ครับเดอะพอสเกครับดิสคอนเนลไปนะนะ ดูเอลใส่เต็มผมยิงอินคลีดเมจมาสเปกเตอร์เปิดฮอตมาโอ้สามไม้เกือบตายแต่ดูเอลเป็นซอยตายไปก่อนสตันใหญ่เอาอีกแล้วครับคลีซาเวต โดนพีเตอร์เคิร์ดช่วยไปก่อนทีฮะ ทีซาเวตถอยผมเจอชิวดิทันแล้วก็ปาดมาครับแม็ก ซ้อนมาได้สวยครับทางด้านวอยสปิด ไหลต่อที่นั่นโดนแจ๊บแจ๊บเจอไซเลนแล้วก็ดิซิเพลตไปดับเบิลคิวนั่นแม็กเลย เอะเอเอาโดนไซโคนครับผมแล้วก็โดนไซเลนสองครั้งครับเรียบร้อยฮะ แต่คิดว่าทางด้านสเปกเตอร์ไม่น่าจะตายหรือเปล่าฮะยืนแท็กสบาย duel ใส่ผมแล้วก็ยิงยันลงต่อผมไม่มี บี เค บี แต่ยืนหยัดสู้ไพบอลอัดไว้ที่ด้านของคลิงคลิงเรียบร้อยผมจะใช้สูตรเดิมกับสูตรเดิมกดไม่ติดนะสเปกเตอร์ก็ตายอยู่ดีครับผมแต่ว่าเสียไปฮะสองตัวเลยทีเดียวครับการแลก trade สเปกเตอร์ ตีนะ tower ต่อเป็นซอยแอสเซอร์เซปปาดมาไซเลนยับต่อ stun ใหญ่ซื้อเกิดมาครับผมแล้วก็ฮอนมาเลยครับทาด้าดีเจละลายเปล่าเรียบร้อยไปครับฝั่งนานาครับผมกลิ้งปาดไปปาดมาพีเตอร์เคิร์ช่วยอะไรไม่ได้ครับ กลับว่าจะปิดเกมเลยครับทางด้านทีมแอนดรอยครับออินซื้อเกิดอย่างเงี้ยสเปกเตอร์ครับคลิงเกิดแล้ว ทางฝั่งเออร์เชเกอร์กับด้านตัวของ แอล ซี นี่อีกนาน ไซโคนครับผม set up กันไว้แล้วอีเทอร์ดึงครับผมใส่เต็มแจ๊บตายครับ บอลเลนนี่กลิ้งปาดมาอีกที stun ใหญ่อัดเข้าไปที่นานะนานะไม่รอดครับผม
The Radiant now have mega creeps.
ดันกันต่อเนี่ยครับผมอ่ะ stream หลุดเฉยเลย stun ยัดลงไปผมแล้วนี้ครับใส่หนักย้ำต่อ เรียบร้อยหรือเปล่าทางด้านตัวของฝั่งทีซาเวกับแจ๊บตายครับ
I don't need a powerful platform.
ตีด้านของ tower ไปครับผมนัสมิ อันหนักย้ำต่อ ทางด้านตัวของ ไอไอครับผมไงดีครับ ไหลอ้อมกันมา ไอไอครับผมเรียบร้อยไปผมแล้วนี้ครับซอยย้ำกันต่อดีเจไม่รอดอัดคาบอกจีจีกันไปแบ่งแต้มกันครับแอนดรอยด้านทีม Fnatic ฮะ แอนดรอยชนะไปผมในเกมนี้ ขออภัยด้วยครับผม พอดีช่วงท้ายมันหลุดไปใน stream แต่ผม record ไปแล้ว record แมตช์เต็มไปแล้ว สี่เจ็ดต่อยี่สิบห้าเกมนี้สู้ไม่ได้จริงๆครับ ก็เป็น timing ที่สเปกเตอร์ได้ของมาเต็มทันท่วงทีผมคือแก๊งสี่ฟาร์มหนึ่งเหมือนเดิมครับ สไตล์หน้าโดของฝั่งทีม เอ่อ Adroit ครับผม เจอกันไป ก็เรียบร้อยฮะ แบกพ่ายผม Fnatic แบกแต้มแอนดรอยไปฮะ โอเค ไว้เจอกันใน part หน้าแล้วกันครับผม โอ้เซ็งวันนี้ เน็ตหลุดอะไรกันครับเนี่ย ไม่เน็ตหลุด เน็ตหลุดด้วย stream หลุดนะฮะ Facebook ตัด โอเค บ๊ายบายครับ